สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ผู้ที่จะโชคดีนะครับถูกหวยรัฐบาลเนาะสำหรับในงวดนะครับของวันที่16 กันยานะครับ16 กันยานะฮะมาแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นใน2ปกสลากนะครับซึ่ง2ปกสลากในงวดที่แล้วนะฮะไม่มีเลยนะครับเนาะอ่ะงวดก่อนตั้งแต่ที่เข้า3ตัวแล้วนะ2ปก <laughs> ถัดมาก็เริ่มไม่เข้าเลยอ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างนะฮะสลับปรับปรุงกันไปแล้วกันงวดที่แล้วใครไม่ถูกงวดนี้ก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยขอคนละไลค์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันหรือใครเห็นเลขเด่นตรงจุดไหนอะไรยังไง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะตรงข้างล่างเลยนะครับซึ่งในล่าสุดนะฮะก็จะเป็นในปกนะฮะปกชุมชนนะหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนะแต่ก็คุ้นๆคำว่าโอท็อปนะ นะครับเหมือนเคยมีแล้วก็ที่ผมให้ดูไปก่อนหน้านี้แล้วมีคำว่ามะขามนะครับมันมีคำคล้ายๆกันเลขมักจะออกเหมือนกันในแต่ละปกนะครับแล้วก็ในตรงเนี้ยนะครับเนาะเนี่ยมันมีป้ายตรงนี้แล้วมันก็ที่เข้าไปดูนะมันมีราคาบอกว่า25แต่ในเนี้ยนะครับของสลากตัดคำว่า25ออกไปราคานะครับเนาะ หรือไม่แน่นะ <laughs> เนี่ยสลากเอาใบตองเนี่ยใบกล้วยเนี่ยเนาะใบตองกล้วยเนี่ยนะครับมาปกมาปิดไว้นะครับแต่ผมคุ้นๆนะฮะเหมือนเคยเห็นในปกไหนสักปกนี่แหละนะฮะแต่ผมไปค้นหามันไม่เจอนะครับเหมือนเคยผ่านๆเห็นคกนะ คกกับสากนะกำลังตำแบบเนี้ยเหมือนเคยเห็นปกไหนนะแต่ก็นึกไม่ออกหาไม่เจอนะครับเนาะนะฮะอาจจะเป็นใน2ปกนี่แหละเนาะนะครับแล้วก็จับเสื้อตรงนี้นี่ก็ปริศนาก็เหมือนกันกับในปกก่อนหน้านะครับเนาะคล้ายๆกันด้วยเนาะนี่หยิบจับเสื้อแบบนี้อ่ะมาดูแล้วกันนะครับสำหรับในข้อมูลเบื้องต้นเลยนะฮะสำหรับในนะครับมันจะออกรหัสไปรษณีย์ที่อยู่ไหมนะครับ163นะครับที่อยู่70180นะฮะ แต่ถ้าออกผมว่า มันก็ง่ายไปนะครับเนาะ ง่ายไปนะฮะที่จะออกก็คือมันน่าจะออก เกี่ยวกับเบอร์โทรนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลนะก็อันนี้ก็อยู่ที่นะครับ อยู่ที่ตำบลตะนาวศรีนะฮะบ่อยครั้งนะที่ไปออกเกี่ยวกับเบอร์โทรข้อมูลของอบต.นะครับเนาะก็จะเป็นในที่ลงท้ายเบอร์โทรเป็น5426นะครับ เนี่ยก็ไม่แน่นะฮะก็อย่าลืมนำไปตัดแล้วกันนะครับตัดตัวไหนอาจจะเป็นในที่ใน5 2 4 2 6 2นะครับตัวไหนอีกหรือ4 6นะครับที่น่าสนใจหรือจะเป็นใน5 6 6อีกเป็นงวดที่3 <laughs> นะออก5 6อีกโอ้ยนะมันเกินไปนะครับเนาะออกแค่2งวดพอแล้วนะเลขเดิมนะครับเนาะก็จะเป็นในข้อมูลคร่าวๆข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับในปกในล่าสุดนะครับต่อไปนี้เราก็จะมาส่องปกนะครับเนาะว่าจะเห็นนะฮะเป็นเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับเนาะนี่เลยนะฮะที่เห็น3ตัวนะฮะตรงจุดนี้ ซูมเข้าไปส่องเข้าไปใกล้ๆเห็นไหมครับเห็นไม่เห็นเห็นไม่เห็นถ้าถามผมนี่เห็นเป็นเลขไหนก็จะเห็นนะครับเป็นเลขนี้เลยนะครับในตรงจุดนี้แหละนะฮะ3ตัวนะครับข้างหน้าก็จะเป็นในที่ใน3 3ไหมนะหรือถ้าไหนเห็นเป็นเลขอื่นนะก็คอมเมนต์มาบอกมาแชร์มาแบ่งปันข้อมูลกันได้นะฮะตรงข้างหลังก็เป็นในที่ใน2 2ไหมหรือเป็นเลขอื่นนะครับเนาะแล้วก็ตรงข้างหลังเลข2ก็จะเป็นในที่เลข7 3ตัวในตรงจุดนี้นะฮะที่ผมส่องแล้วก็เห็นก็จะเป็นในที่ใน3 2 7นะครับ3 2 7 3 2 3 7หรือ2 7นะฮะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในตรงจุดแรกนะครับเนาะก็3ตัวก็ลองติดไว้เด้อนะครับเนาะ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยส่องเข้า3ตัวอยู่นะฮะ ก็ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันสำหรับในตรงจุดแรกนะครับเนาะ ต่อไปนะครับตรงจุดถัดไปจุดที่2ก็ต้องหมุนพลิกกลับหัวมา ก็จะเห็นเป็น เลข6ตัวนะนี่6ตัว2ตัว3ตัวมันธรรมดาไปนะฮะ2 6ตัวไม่รู้ว่าจะกดมีไหมนะฮะช่วงนี้ไปกดหาดูนะครับเนาะมาส่องดูในตรงนี้ข้างหน้านะฮะเป็นเลข5นะครับเนาะ เป็นเลข5 5ไหมนะครับหรือใครเห็นเป็นเลขอื่น ส่วนถัดมาก็จะเป็นที่เลข9นะฮะ และก็จะเป็นในที่ในเลข3นะครับ มาดูตรง3ตัวท้ายนะครับในตรงนี้ ก็จะเป็นนะครับในที่3เนาะ เนี่ยมันซ้อนมันทับกันอยู่นะในตรงนี้ แล้วมันก็มีเลข0ด้วยอยู่ในตรงนี้ แล้วก็ข้างหลังเป็น7และแล้วนะครับสำหรับใน6ตัวเป็น5 9 3 5 9 3 3 0 7อ่ะขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะก็ก่อนที่ผมจะลงคลิปผมก็ไปซื้อไว้ก่อนแล้วเนาะ ทำไมเป็น7นะ อ่ะโอเคนะครับหรือจะเป็น707เมื่อกี้นี้ผมเขียนผิดนะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะหรืออาจจะนำไปตัดนะครับเป็นนะฮะเป็น93หรือ95หรือ50 57นะครับ คนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะฮะไม่จำเป็นต้องไปจับไปหลายตัวนะครับเนาะอ่ะด้วยแหละนะฮะก็จะเป็นในที่ในตรงนี้นะครับตรงจุดนี้6ตัวนะครับ ต่อไปในตรงจุดนี้นะครับ อ่ะตรงจุดเดิมนี่แหละนะไม่ต้องพลิกไปไหนละ ตรงนี้เลยนะฮะตรงนี้เลยนะฮะเห็นเป็น2ตัว ในตรงจุดนี้นะครับถ้าถามผมเห็นเป็นเลขไหนนะครับตรงมือจับเนาะก็จะเป็นที่เลข6 6ไหมจะเป็น6หรือเปล่า6จะมาไหมจะมี6บ้างหรือเปล่านะครับส่วนตัวข้างหลัง6ก็จะเป็นที่ได้0นะฮะ เห็นแค่นี้แหละ2แค่นี้พอนะฮะคนจะถูกไม่ต้องไปส่องเยอะนะครับเอาน้อยๆเน้นๆนะฮะ2ตัวตรงจุดนี้ก็เป็นในที่ใน60 60หรือ90นะ60 90นะครับถ้าไม่มา0เนี่ยก็40นั่นแหละนะครับเนาะก็จะเป็นในตรงจุดนี้นะครับเนาะหรือตรงจุดนี้นะครับหรือว่าเราอาจจะคิดเยอะไปนะครับแต่คิดน้อยๆนะ มันเคยมีงวดหนึ่งนะที่ผม แปลง คำแบบนี้แหละนะแปลงแบบง่ายๆในฉบับของผมนะครับเนาะ <laughs> ข้าว ข้าวข้าวก็9นะครับ แดกนี่แดกแดกก็8เนี่ย งา งาก็5เนี่ยเอาแปลงในฉบับของผมนะฮะแปลงแบบไม่ง่ายนะฮะก็ไม่แน่นะครับเนาะอาจจะมา985หรือ589นะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะฮะชอบก็นำไปซื้อนะฮะนำไปจับนำไปติดไว้สำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางให้ทุกท่านได้ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหรือท่านไหนมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาบอกนะฮะคอมเมนต์มาแบ่งมาแชร์มาแบ่งปันข้อมูลกันได้นะครับสำหรับในล่าสุดเนาะก็ขอให้นะครับถูกโชคดีแล้วกันนะฮะสำหรับในส่องปกสลากนะครับล่าสุดเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนะฮะณวัดวิถีนะฮะบ้านท่ามะขามจังหวัดราชบุรีนะครับซึ่งโอท็อปเนาะ เหมือนเคยเห็นปกสักปกนี่แหละนะฮะเนาะมันน่าจะเป็นรูปเนาะมันไม่น่าจะเป็นคำว่าโอท็อปนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวย้อนไปดูข้อมูลอื่นก่อนนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะก็ส่องปกข้อมูลปกนี่ผมลงให้ไปแล้วในก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นปกนะครับที่เทียบกันกับคนที่ชูเสื้อจับเสื้อแบบนี้นะเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับแล้วก็มันมีอยู่งวดหนึ่งนะที่มีคำว่ามะขาม เลขชอบออกนะครับในงวดก่อนๆที่มีคำคล้ายๆกันนะครับอย่าลืมแล้วกันนะก็ไปดูกันได้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในงวดของวันที่16กันยายนนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ